สวัสดีครับ สวัสดี FC บ่าวเอทุกคนทุกท่านนะครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาตลาดนัดโคกระบือนะครับผมตลาดนัดบ้านหลุบนะครับพี่น้องตลาดนัดเปิดใหม่นะครับ เปิดได้บ่กี่นัดนะครับผม เพิ่นฮอดแต่เปิดนะครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับผม งัวกะบ่ทันถือว่าหลายปานใดนะครับพี่น้องเพราะว่าพี่น้องก็บ่ทันรู้เนาะเพราะว่ามันเป็นตลาดเปิดใหม่นะครับพี่น้อง ก็ เขามาจับจ่ายซื้อขายนะครับผมเพิ่นเปิดแล้วนะครับ ตลาดมีทุกสั้นเนาะมีทุกเสาร์วันจันทร์นะครับพี่น้อง ตลาดเพิ่นเปิดทุกเสาร์วันจันทร์นะครับผม เอ้าพาเบิ่งของพ่อเราตัวแรกนะครับ งัวผู้บ่พ่อ พ่อ งัวผู้ผู้ใดครับ
มาผูนี่ละ
ห้องหลายปานใดพ่อ ห้องหลายปานใด
อันนี้ห้อง36
36,000นะครับผมเอ้าสายเนื้อสายขุนนะครับพี่น้อง สูงประมาณเกือบ140นะครับ โอ้ใหญ่นะครับพี่น้อง
ยกซื้อเลยก็ได้
อันนี้หลายปานใดอ้าย
34 70,000 เลย
34,000 นะครับผมโอ้หนังดีแท้เนาะ เอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์เนาะครับ โอ้ ลูกซีไว้บ่พ่อ โอ้พ่อเราว่าลูกซีไว้ว่าซั่นเอ้า หน้าสวยหน้างามดีนะครับผมอยู่บ้านมีอีกหลายไว้จังซี่
บ้านมีอยู่4ตัว
อยู่บ้านก็มีนะครับผมว่ามาทางไหนครับ
ทางเขตสารคาม
ชื่นชมบ่
ไอ้แถวอำเภอแกดำ
อ๋อแก่ดำนะครับพี่น้องเอ้า
เอาไปเบิ่งได้ครับ
ไอ้ฝากเบอร์ติดต่อนะครับที่มีพี่น้องเฮาอยากได้นำ
063
063
497
497
7474ครับ
7474ที่มีพี่น้องเฮาอยากให้ขางัวขุนให้เป็นล็อตนี่หาได้อยู่เนาะ
ก็พอมีอะไรอยู่ครับ
เอาไอ้เราว่าหาได้นะครับผู้ใดอยากได้งัวขุนที่เป็นล็อตนะครับพี่น้องอยากขุนอยากเลี้ยงนะครับเอาเป็นล็อตนะครับผมไอ้เราหาให้นะครับแต่ละ20 30ตัวนะครับผม เอาไอ้ฝากเบอร์ติดต่อนะครับ
063
063
497
497
7474
7474ไอ้ยังวะครับ
ซีโบครับ
ไอซีบูนะครับผมเอาขอบคุณหลายมันนะครับผม เอามาชมของพ่อเราทางนี้นะครับผม
โอ้ข่อยร้อยนึงข่อยก็
บ่เอาก็ได้หรอกว่ายากเด้หรอ
มันบ่ยาก
ห้องไรมันได้พ่อ
ค่าเฮ็ดไว้เจ้าไป
ห้องไรมันได้ครับ อีสาวหน่อยไหมครับ
โอ้นี่บ่
แม่นครับ
ตัวนี้26,500ตัวนี้24ตัวนั้น24,500
26อันนี้24อันนี้24,500ป่ะครับ
แม่น
โอ้จะงัวหน่อยนะครับพี่น้องผู้ใดอยากได้งัวจั่งซี้ไปกินลูกเขานะครับผม พ่อเลี้ยงนะครับผม24,000เนาะ24,000นะครับผม 24,000นะครับผม
ตัวนี้
ตัวนี้ไรมาเลยพ่อ
ตัวงามสี่
สี่ห้าลูก
45,000นะครับผมเอา
เป็ดบอดอย่างดีเลยลูก
หน่าเชื่อดีนะครับผม ของ45,000นะครับผม โอ้หน่าเชื่อดีนะครับผม เบิ่งทางดากนะครับพี่น้องเอาการย่างการเหินบ่มีปัญหาเนาะพ่อเนาะ
บ่มีหยัง
เอา
มันมีต้องต้น
พ่อฝากเบอร์ติดต่อนะครับที่พี่น้องเฮาอยากได้นำมื้อนี้
อ๋อท้ายผิดแล้วท้ายผิดแล้ว
เอาทายแล้วทายมาแล้วพ่อ
ใช่
เบอร์เดียวกันบ่
เออเบอร์เดียวกัน
เอาเบอร์เดียวกันกับไอ้เราเมื่อกี้นะครับผมเอาขอบคุณหลายครับพ่อมันมันนะครับผม แม่ลูกนี่ของไผพ่อ
ไปจ่ายเงินไปละ
หลายปานใดพ่อ
63
แม่ลูกลูกตัวเมีย63,000โอ้ลูกตัวผู้บ่พ่อ ลูกตัวผู้นะครับผม63,000นะครับผม
เบอร์เดียวกันนี่กันครับผมว่าเรา
อ๋อครับ 63,000นะครับผมอ๋อ ลูกตัวผู้นะครับพี่น้องลูกพี่ใดพ่อ เมียสูงประมาณ135นะครับพี่น้อง เมียสูงประมาณ135นะครับผม เอ้า ลูกตัวผู้นะครับผม ปล่อยเบอร์ติดต่อบ่ครับ เบอร์ใดพ่อ
080
080
189
189
07
07 91พ่อยังครับ
พ่อดม
พ่อดมนะครับผมเอาขอบคุณอะไรเด้อพ่อมันๆนะครับผม เอามาชมของงามทางนี้นะครับพี่น้อง ประเภทหัวหล่นหัวบ่มีเขานะครับ งามนะครับพี่น้อง ห้องไรมันได้พ่อ ห้องไรมันได้ ง่วยหนุ่มทางมันเตาให้นะครับผม ห้องไรมันได้ อยาก75,000ลูกพ่อใดครับ ลูก CY096 นะครับผมเอกสารมาตามหาก็ไปรอนะครับผม สูงประมาณ140กว่าๆนะครับผมเป็นงัวสาวไว้ งัวสาวแต่มันถ้าติดท้องเอาไว้ผสมมีท้องแรกเนาะ สวยดีนะครับพี่น้อง 75,000ไว้ ไว้หางดีนะครับผม ไว้หางดีนะครับ เอาไม้ตัวไอ้มือนี่ ตามตัวใครแล้วบ่ แล้วนี่ก็แม่นบ่ ไล่มันเลยนะครับ
85
85,000ท้องบ่ครับ ท้องพ่อใด ของท้องดวงตะวันนะครับผม ใบหลอดอยู่ในรถเนาะ ใบหลอดอยู่ในรถนะครับผม ผสมเองกับมือไอ้แล้วว่าตรวจท้องแล้วนะครับผม เอาผู้ใดสนใจจังติดต่อไอ้แล้วมานะครับผมเดี๋ยวขอเบอร์ไว้ให้นะครับอีกตัวหนึงนี่ไว้ ไล่มันเลยครับนี่ 45,000นะครับผม เอา งัวสาวอยู่นะครับพี่น้องขาดน้ำเลี้ยงจักน้อยนะครับผมเอาไปเติมเอานะครับผม
แยกแม่ไหม
แยกแม่ขึ้นมานะครับผมเพราะท่านสวนหอดเข้านะครับ เบื้องหน้าเบื้องตานะครับ เนื้อหนังก็ถือว่าดีนะครับพี่น้องแต่ว่ามันขาดน้ำเลี้ยงจักน้อยนะครับผม
ขาดคนเดียว
เอา
เดี๋ยวนี้อันก็เรื่องนี้ มีแต่เสียงพร้อมกันทอนตัวใน
งามนะครับพี่น้อง ยืนเฉียดยืนงามดีนะครับผม อ้อยสุดท้ายล่าสุดฝากเบอร์นะครับวันนี้
062
062
612
612
4668
4668ไอ้หนุ่ยนะครับผมเอาขอบคุณอะไรครับมันนะครับผม ง่วงงามทางบ้านไผ่ท่องนะครับพี่น้อง ห้องไรไปไหนแล้วพ่อ
คนละคนละคนใหญ่อยู่ทางคนละ
เอาเจ้าของเราบ่อยู่นะครับผม
ไอ้นี่เดี๋ยวเขาเราไปกินเขาเที่ยวเราอยากกินเขาประมาณ
เอา บ่หวานขึ้นว่าสั่นเดี๋ยวพ่อแล้ววะ ขอบคุณอะไรพ่อ เอามาชมทางนี้นะครับผม ห้องไรไปไหนแล้วพ่อ
ครับ
55,000ลูกพ่อใดครับ
ที่ไว้
ลูกสิไว้มีใบมีหลอดบ่พ่อ
บ่มีใบแล้วซื้อมาน้ำมันคนเซิงน้ำบานน้ำหยังนี่ล่ะ
บ่มีใบบ่ได้มานะครับแต่ว่าเบิ่งเนื้อหนังเอานะครับผม มันไผ่ดีนะครับพี่น้องงัวเป็นลำปีแต่เศร้านะครับผม แต่ว่าเศร้าแล้วนะครับผมแต่ว่าแผลเหลือแต่แผลเข้าไปสมานเนาะพ่อเนาะ สูงประมาณเกือบ140นะครับผม 55,000นะครับ
จะได้15 เดือน
พร้อมผสมบ่พ่อหลังปีใหม่นี่เนาะ
เขาจะได้15 เดือนว่าท่านได้สมหรอก
หลังปีใหม่ครับโอ้หน้าหวานดีนะครับพี่น้องหัวโล้นมันมีเขาเนาะพ่อ
เขาธรรมชาติได้บ่ได้จูด
โอ้โล้นธรรมชาติเลยบ่
ต้นธรรมชาติ
พ่อฝากเบอร์ติดต่อหนะครับ มีเบอร์ติดต่อบ่083
083 3 เดี๋ยวก็ 083 630
08 083 630
73
73เบอร์เราบ่พ่อ เอา ง่วงงามตั้ง ดอนจันนะครับพี่น้อง เอาขอบคุณหลายๆเด้อพ่อมันๆนะครับผม เอาพามาชมทางนี้ตอนนะครับผม ว่าก็เขา ไล่โตได้นะครับพี่น้องประมาณ30กว่าโตนะครับผมผู้ใด ว่าบ่ทันหูหรือว่าอยากเขามาจับจ่ายซื้อขายก็มีอยู่นะครับคนซื้อคนขายก็เขามาอยู่นะครับพี่น้อง ก็บอกข่าวแจ้งข่าวกันไปนะครับผมเที่ยวเผยพระทันหูเนาะ ตลาดเพิ่นเปิดทุกเสาร์วันจันทร์นะครับพี่น้องเอา ไล่มันได้แล้วพ่อนี่
38,500
38,500นะครับผมหัวเสานะครับผมสูงประมาณ130บวกนะครับ ตัวนี้นะพ่อ
38,500ซ้ำกัน
ตัวนี้ก็38,500ท้องบ่พ่อ
ว่าทับมาได้3 เดือนแล้ว
เพิ่นว่าผสมได้3 เดือนแล้วว่าซั่นเอ้า โอ้งามดีนะครับพี่น้อง นั่งดีนะครับแต่ว่าบ่บดนะครับพี่น้อง ลำโตก็ถือว่าโอเคนะครับผม เครื่องอมนะครับ ฝ้อยหางเกือบหอดเล็บหน่อยนะครับผมสภาพเรียบดีนะครับเป็นงัวสาวถ้าติดท้องไหนมันท้องแรกนะครับผม ถ้าติดท้องนี่น่าจะประมาณท้องแรกนะครับ ขอฝากเบอร์ติดต่อนะครับ
084
084
954
954
6903ครับ
6903งัวมาทางไหนพ่อ
กำมะลาไสครับ
กำมะลาไสนะครับอ๋อกลับไปที่บ่ได้200ซะบ่ไปสั่งนี่ <laughs> ขอบคุณหลายพ่อ
บ่ไปทางนั้น
มันครับผม เอาพามาชม น้ำไหวเล่านะครับผม ว่างไรมันได้ไรนี่ ห้องไรมันได้พ่อ
ได้ล่ะ
นี่ไหมครับ
5,000 53,000สามตัวสองตัว
สองตัว
สองตัว 53,000
53,000ขายแพ็คคู่เลยเนาะครับ
ครับผมแพ็คเดียวขาย
53,000แม่แยกลูกไว้
ครับอันนี้ทับแล้วตัวนี้
ตัวนี้ผสมแล้วผสมได้จักเดือนไร
ได้2 เดือนครับ
ประกันท้องบ่
โอ้บอกประกันดอกวะครับยังให้ประกันเท่าวะ
ไอ้เราแบบผสมได้ 2 เดือนตัวนี้
ราคาซ้ำนี่ ท้องว่าง
ท้องว่างแยกลูกออกไปเนาะครับผม
ครับผม ครับผม
ราคาอีกเทื่อนึงได้เทื่อพี่น้องบ่ได้ยินราคาได้ก็ครับ
จะได้53กับแพ็คคู่
53,000ต่อรองได้เนาะพี่น้องเนาะมีรถพร้อมส่งนะครับผม
ครับผม บ่คุยกันสักวันเด้
เอาคุยราคาแล้วก็พร้อมส่งให้กันนะครับผม
คุยกันสักวันเรื่องทรงนี่
เอา
ไก่เนาะมันว่า
ไอ้มาอีกตัวครับ
เอามาหลายตัวอยู่
เบิดแล้วบ่
โบส
อันนี้ก็แม่นบ่
นี่แม่น
แม่บดนี่จักบาทครับ
จะได้25
นี่เลยคุยกันนี่อยู่นี่
25,000นะครับผม เอา
คุยกันอยู่
เป็นต่อรองกันอยู่นะครับตัวใดอีกไอ้ อีแดงหลายปานใดครับ
จะได้53ครับ
53,000ท้องไปครับ
ย่างกับแม่สาว
เอาเมียสาวนะครับเบิดแล้วไป
นี่แม่ลูกนี่
แม่ลูกมีหลายปานใดครับ
จะได้53,000ครับตัวนี้
เอาแม่ลูกก็53,000นะครับ
ครับผม
แม่เป็นงัวไทยกลางๆเล็กน้อยนะครับพี่น้อง น้ำรางบ่มีนะครับ เอาพี่น้องเขาอยากเห็นนะครับสูงประมาณ130ชนนะครับผมแต่ว่าลูกนี่ตีหนังแตกดีนะครับพี่น้อง หน้าคือซีไว้เถอะแบบนี้ หนังดีนะครับลูกมันเอาลูกตัวผู้ได้เนาะ
ครับ สีดี
เบิดซ้ำนี่ไว้
ไม่จำนี่นะครับ
เอาฝากเบอร์ติดต่อนะครับที่มีพี่น้องเขาอยากได้นำมัน
096
096
956
956
2063ครับ
2063ไอยังครับ
วิทยาครับ
ไอวิทยานะครับง่วงงามทางชื่นชมไว้ของเรา
ครับผม ทางน้ำมนต์ครับน้ำมนต์
เอาทางน้ำมนต์เนาะ
ครับผม
ขออภัยนะครับพี่น้องเอาขอบคุณหลายมันๆนะครับผม ง่วงงามทางน้ำมนต์นะครับผม เอา ห้องไรมันได้แล้วพ่อนี่ ก็เห็นเจ้าของเรานะครับน่าจะซื้อขายกันไปแล้วนะครับผม เอามาชม แม่ยักษ์ใหญ่ทางนี้นะครับผม เอาเจ้าของเราอยู่ฟังพี่นะครับ ห้องไรมันได้แล้วพี่นี่ ห้องไรมันได้ครับ
50,000จ้ะ
ห้อง50,000นะครับผสมไปครับ
ยังให้จะผสมจ้ะ
เป็นแม่แยกลูกนะครับผม50,000นะครับผม โอ้ สูงยาวยักษ์ใหญ่นะครับถ่วมคนนะครับพี่น้อง ถ่วมจนไม่เห็นเจ้าของนะครับผม เอามาอีกตัวพี่
สองตัวจ้ะลูก
เอามาสองตัว อันนี้ลูกคนบ่
แม่นค่ะ
โอ้ยเบิ่งโครงสร้างลูกคนรถพี่น้อง ลูกคนหลายปานใดครับ
50,000คือกันจ้ะ
สายพอพันธุ์นะครับผม สายพอพันธุ์นะครับผู้ใดอยากได้พอพันธุ์คุ้มฝูงนะครับผมเอาหาว่าท่านพ่อสอบว่าท่านนินนะครับมาเอาตัวนี้นะครับพี่น้องห้อง50,000นะครับผม บ่แพงนะครับเอาไปขึ้นรถทับได้เลยเนาะครับเนาะ อายุประมาณจักเดือนจักปีแล้วครับนี่15 เดือนนะครับพี่น้องง้อหน่อยนะครับผมปาดลำคิงลำขาคุณ บ่ธรรมดานะครับพี่น้องหน้าฝรั่งดีนะครับผม หน้าโหนกนุ่นโจโก้นะครับผม ผู้ใดหาพ่อพันธุ์อยู่นะครับสีนี่ ทับทรงลูกแดงออกแดงนะครับผม ไข่เสมอดีนะครับพี่น้อง ไข่เสมอนะครับผม หำตรงดีนะครับผม เอา หน้าดีกระบาลใหญ่นะครับผม สำหรับเป็นพ่อพันธุ์นะครับพี่น้อง ผู้ใดว่าหาพ่อพันธุ์อยู่นะครับผมเอาย้อนเสียงนะครับพี่น้องขออภัยนะครับ เลยพอเราจูงยางเล็กน้อยนะครับ หลายคนหลายท่านถามนะครับผมให้บ่าวเอหาพ่อพันธุ์ให้นะครับผมเอาพอแล้วนะครับพี่น้องราคาเบาๆนะครับผม ราคา50,000นะครับเปิดไว้ที่50,000 บาทนะครับผม เอา ก็ถือว่า สมราคาเพิ่นนะครับผม ผู้ใดอยากได้ผู้ใดอยากมีเงินเดือนกินนะครับยุคโควิดนะครับพี่น้องหาจังซี่ไปไว้นะครับผมกล้าการันตีได้เลยว่าได้เงินเดือนกินแน่นอนนะครับผม เงินเดือนจากการ เอาไปทับเนาะพ่อเนาะจากไทบ้านมาทับเนาะ
ครับผม คึกดีแท้ๆ
สุดท้ายท้ายสุดพ่อฝากเบอร์นะครับบัดนี้
086
086
239
239
7400ครับ
7400เนาะผู้ใดเห็นแล้วก็เฝ้านะครับพี่น้องเฝ้าโทรมาจับมาจองกับพ่อเรานะครับมีบริการส่งเนาะพ่อเนาะ
ครับผมครับผม
เอาโทรมาต่อรองราคากันเอานะครับผมใกล้ไกลส่งกันได้ปานใดนะครับผม เบิ่งไข่มันหมดพี่น้อง ไข่เสมอเปี้ยเลยนะครับผมหำตรงดีนะครับสำหรับเป็นพ่อพันธุ์นะครับผม ขอคุยหลายเด้อพ่อมันนะครับผม งามดีนะครับพี่น้อง อันนี้ก็อีกเป็นทางไทยตลาดฝั่งนี้นะครับผม ทางไทยตลาดฝั่งนี้แล้วนะครับผม บรรยากาศ คนซื้อก็เขามาพอสมควรนะครับพี่น้องเขามาจับจ่ายซื้อพอสมควรนะครับผม ห้องไรมาได้แล้วพ่อแม่ลูก
ห้อง47
ห้อง47,000แม่ลูกลูกตัวเมียบ่พ่อ แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับพี่น้อง โอ้งามดีนะครับผม ลูกตัวเมียนะครับผม47,000ราคาพ่อเอาไปเลี้ยงนะครับผม เอาผู้ใดกำลังหางัวเลี้ยงราคาเบาๆนะครับพี่น้องราคาบ่ฮอด50,000นะครับผมได้เมียขาวลูกตัวเมียอีกไปเลี้ยงนะครับผม เอาไปท่อมไว้นะครับผม ทุนบ่หลายคือเพิ่นนะครับผม
เนี่ยว่าสองนั่น
เอาไปท่อมไว้นะครับเมียสูงประมาณ130กว่าๆนะครับผมลูกประมาณตัวที่3ในท้องนะครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวพ่อไปขอเบอร์กับพ่อเรานะครับ พ่อฝากเบอร์ติดต่อนะครับ
089
089
937
937
3125
3125พ่อยังครับ
พอเพียนครับ
พ่อเพี้ยนนะครับผมขอคุยรายได้พ่อมันนะครับผม เอาพามาชมหัวหล่นทางนี้นะครับพี่น้อง ประเภทว่ามีเขานะพี่น้องผู้ใดอยากได้นะครับเดี๋ยวถามเจ้าของคนให้นะครับผม
ครับ
ห้องไรมันได้ไร
79ครับห้อง
79,000ท้องบ่ครับ
บ่ครับงอแม่สาวท่านได้
โอ้เมียสาวนะพี่น้อง โอ้
เนี่ย
สูงประมาณ145บวกนะครับพี่น้อง
เงินหลายครับ
จักประมาณจักเดือนไร
เราตั้ง
11 เดือนครับ
เท่าใดก้อย
ผู้ใดอยู่หันสามใบคนนั้น
เอางัว11 เดือนพี่น้องโอ้ลำโตลำชิงหนาคักนะครับผมลูกพ่อใดไรเพิ่นว่า
จังหวะนะครับผมก็บ่ได้
โอ้มีใบแต่ว่าเป็นลูกหลอดแท้แน่นอนนะครับหนังปันนี่นะครับพี่น้อง โอ้ลำโตลำชิงงามดีนะครับผม สูงยาวเขาดีนะครับ79,000น้อย
ครับต่อได้ครับ
79,000ต่อรองได้อีกนะครับพี่น้องราคาเพิ่นเปิดไว้ซื้อเด้อครับบ่ต้องตกใจนะครับพี่น้อง ถ้าลางคนว่า คือเปิดแพงแท้คือจังไดนะครับเพิ่นเปิดไว้ซื้อนะครับผม
เปิดไปซื้อครับต่อรองได้
คุยกันถือข้อนี่ลดกันเป็นหมื่นสองหมื่นก็มีนะครับพี่น้อง
ครับ
เอา งามนะครับผมไอ้ฝากเบอร์ติดต่อนะครับที่มีพี่น้องเขาอยากได้นำ
092ครับ
092
995
995
3679
3679ไอ้หยังครับ
บิดครับ
ไอ้บิดนะครับผมเอาขอบคุณหลายๆเด้อมันๆนะครับ
ครับ ผมครับ
พามาชม ของไอ้เราทางหนึ่งนะครับผม ห้องไรมันได้ไร ขายแล้วบ่ครับนี่ขายไปไรไปไหนครับท่าน 34,000เนาะ
ขายแล้วแล้ว
ขายไปแล้วนะครับ
ขายแก้ว4,000
34,000มันขายไปแล้ว เบิ่งเปรียบเทียบราคาเบิ่งนะครับพี่น้องอย่าพี่น้องเฮาอยากไปซื้อไปขายในตลาดนะครับผมเนาะ
35,000
อันนี้ไล่มาได้พ่อนี่
อันนี้เพิ่นว่า34
34,000นะครับผม สูงประมาณเกือบ130นะครับพี่น้อง โอ้ เป็นงัวสาวนะครับพร้อมผสมนะครับผม พ่อฝากเบอร์ติดต่อหนะครับ ฝากเบอร์ติดต่อหน่อยพ่อมีเบอร์ติดต่อบ่
อัน0933
0933
472
472
028
028
พ่อใหญ่แก้ววันเสียใต้
แก้ววรรณเสียกไต้นะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อพ่อมันๆนะครับผม เอาสุดท้ายท้ายสุดบอยขอขอบคุณพี่น้องนะครับผมฝากไว้ด้วยพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจบอยในคลิปต่อไปนะครับคลิปหน้าคลิปใหม่พ้อกันใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีครับ